ผมได้เดินทางมาพักผ่อนที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ห่างจากตัวเมืองไม่ไกลมากนัก สิ่งแรกที่ผมตังหงิดใจเลยคือ ทำไมล็อบบี้ไม่มีคนอยู่เลยล่ะ ผมเดินไปหยิบกุญแจของห้องผมที่จองไว้กับทางโรงแรมเรียบร้อยแล้ว และผมก็เอากุญแจเสียบเข้าแม่กุญแจและไขเข้าไป แต่พอเปิดเข้าไปนั้นกลับเจอห้องพื้นไม้เปล่าๆ ที่มีตู้เสื้อผ้าและเตาผิงอยู่ ผมรู้สึกแล้วว่าเริ่มมีบางอย่างแปลกๆ บรรยากาศรอบตัวนั้นเริ่มอึดอัดขึ้นเรื่อยๆ ผมไม่แน่ใจแล้วว่าที่แห่งนี้คือโรงแรมจริงๆหรือเปล่า หรือผมแค่คิดมากไปเอง ผมค้นตามลิ้นชักภายในโรงแรมเผื่อจะเจออะไรที่สามารถช่วยได้ แต่ก็พบเพียงเหรียญสีทองเท่านั้น และพอเดินมาเรื่อยๆ ทางเดินก็นำพาผมมาสู่ห้องมืด ผมหลงทางอยู่นานกว่าจะหาประตูถัดไปเจอ แต่แล้วจู่ๆไฟในห้องก็เริ่มกระพริบ พร้อมกับเสียงที่ดังมาจากด้านหลัง ด้วยสัญชาตญาณผมเลยรีบหลบเข้าตู้เสื้อผ้าอย่างไว มีบางสิ่งบางอย่างผ่านผมไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสียงที่แสบแก้วหู ผมรู้เลยว่าที่นี่ไม่ใช่โรงแรมปกติแน่นอน ผมรีบเดินตรงไปข้างหน้าเพื่อหาทางออกให้ไวที่สุด แต่เปิดไปก็เจอแต่ห้องเดิมๆ ผ่านไปประตูแล้วประตูเล่า จนมาถึงห้องห้องหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะต้องเอารูปแต่ละรูปไปวางให้ถูกจุดของมัน อารมณ์กับเกมแก้ไขปริศนาง่ายๆ และเมื่อวางจนครบแล้ว ประตูลับที่อยู่หลังเตาผิงก็ถูกเปิดออก เดินมาได้สักพัก ผมก็เพิ่งสังเกตว่ามีลูกตาโผล่ออกมาจากกำแพง และเบื้องหน้าของผมมันก็ยังมีอีกและเยอะมากขึ้นด้วย ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยรีบวิ่งออกจากห้องห้องนั้น แต่พวกลูกตามันก็ยังตามผมมาอยู่ดี ผมทำเป็นไม่สนใจและรีบวิ่งออกมา จนมาถึงห้องโถงยาว ที่มันดูเงียบผิดปกติ ปีศาจร่างดำตัวสูงวิ่งไล่หลังผมมาไม่หยุดไม่หย่อน สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือวิ่งหนีจากมันให้เร็วที่สุด แต่สุดท้ายผมก็สามารถรอดจากปีศาจตัวสีดำนั้นได้ ผมเดินต่อมาอีกสักพักจนเริ่มรู้สึกเหนื่อยและเริ่มจะถอดใจ แต่ก่อนที่ผมจะถอดใจนั้น ผมก็เปิดมาเจอกับประตูบานหนึ่ง ที่มันดูไม่เหมือนกับประตูบานอื่นเลย ผมคิดว่ามันคือทางออกแน่ๆ เลยรีบเปิดเข้าไป และดูเหมือนว่าผมจะเจอกับผู้คุมห้องสมุดเข้าให้ซะแล้วล่ะ